สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์นะคะไพ่ดาบดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคห้าดาบเนี่ยมันมีความเครียดมีความอึดอัดมันมีความกดดันกับสถานการณ์กับเหตุการณ์นะคะกับสิ่งต่างๆเรียกว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะเคร่งเครียดนะจัสติกด้วยนะคะเรียกว่าอาจจะกำลังคิดนะคะในเรื่องของการวางแผนงานธุรกิจนะคะหรือเตรียมพร้อมในเรื่องของเอกสารสิ่งต่างๆนะคะบางคนต้องระวังนะอาจจะเกี่ยวข้องกับการขึ้นโรงขึ้นศาลหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคดีความก็ได้ด้วยนะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะก็ต้องรอบคอบก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะทุกๆอย่างค่อยๆเรียนรู้นะคะช่วงนี้คนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะหมกมุ่นอยู่กับงานอยู่กับหน้าที่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำนั่นเองนะคะเรียกว่าไพ่ Hermit ด้วยนะใจเย็นๆนะคะปัญหาอุปสรรคมีเข้ามาแต่ทุกๆอย่างนะคะ เรียกว่ามันมีหนทางมีทางไปแต่เราก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆจัดการนะคะเห็นไพ่ Hermit เนาะแสงสว่างตะเกียงดวงน้อยๆนะคะถึงแม้จะเป็นแสงสว่างที่อาจจะไม่ได้สว่างมากนะคะแต่เรียกว่ามันก็พอที่จะมองเห็นทางนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทุกๆอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการสอบนะคะนะหรือว่าการสมัครงานนะคะก็ขอให้คุณนะคะดูหนังสือหนังหาตำรับตำราสิ่งต่างๆให้ดีนะคะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะใครที่ว่างงานตกงานนะคะออกไปสมัครงานช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการรอแต่ถ้าใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วการงานค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็มั่นคงเลยทีเดียวนะคะ แต่ห้าดาบเนี่ยระวังจะมีปัญหากับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ถูกใจเราไม่ได้ตรงจริตนะคะกับคนวันอาทิตย์ทั้งหมดวันนี้ก็เรียกว่าให้มีสตินะคะในการคิดในการพูดในการกระทำพูดให้น้อยทำให้มากก็แล้วกันนะคะรับฟังให้เยอะนะคะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยจัสติกค่อนข้างจะรอบคอบในเรื่องของการเงินมากขึ้นลำพังตัวเองเนี่ยไพ่ Hermit นะคะเรียกว่าไม่ค่อยกินไม่ค่อยใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่นะเสื้อผ้าก็ยังใช้เสื้อผ้าเดิมๆนะคะแต่อาจจะเรียกว่าการเงินอาจจะหมดไปกับบริวารนะคะหรืออาจจะกำลังอยากจะจัดการหนี้สินเคลียร์หนี้เคลียร์สินนั่นเองเรียกว่าการเงินไม่ได้ถึงกับว่าติดขัดไม่ได้ถึงกับว่าตึงนะเพราะว่าคนวันอาทิตย์วันนี้ดู ดูเหมือนรอบคอบในเรื่องของการเงินมากเลยทีเดียว โชคลาภส่วนใหญ่คนวันอาทิตย์จะมีโชคจากงานมากกว่านะคะ ส่วนความรักวันนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่หรือว่าเป็นคนโสด รักมันดูนิ่งๆนะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะคะ คุณอาจจะไปหมกมุ่นอยู่กับงานหรือหน้าที่นะคะ หรือสิ่งที่คุณทำมากกว่า เรียกว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้หวือหวาในเรื่องของความรักเท่าที่ควร หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้าก็มองว่าคุณค่อนข้างจะยังครองความโสดอยู่นะคะ โสดแบบเลือกได้ก็แล้วกันเนาะ สุขภาพนะคะ วันนี้อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ เร็วๆนี้เธอจะได้รับข้อความสำคัญจากใครบางคนค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขหนึ่งและเลขเก้าค่ะ คนวันอาทิตย์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่า ให้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีความศรัทธาเคารพแล้วก็นับถือนะคะ หรือว่าก่อนเข้าที่ทำงานถ้ามีศาลพระพรหมนะคะ ก็ขอพรกับศาลพระพรหมก่อนนะคะ หรือ Justice เนี่ยขอพรกับศาลหลักเมืองได้นะ Hermit ขอพรในสายพ่อแก่ได้นะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์แปดเหรียญนะคะแปดเหรียญนี่ยิ่งขยันยิ่งมีรายได้ที่ดีนะคะ การเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลย และไพ่แปดเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับงาน หมกมุ่นอยู่กับหน้าที่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ เรียกว่าการงานมีความโดดเด่นมีความเติบโตนะคะ ธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองสู้คู่ค้าคู่แข่งได้ตีตลาดได้นะคะ ได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากนะคะ เรียกว่าได้รับการยอมรับนะคะจากคนรอบข้าง หรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะ อาจจะกำลังคิดอยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ ไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ แต่ไพ่สองไม้เท้าเนี่ยยังเป็นไพ่ของการยืนอยู่กับที่นะเรียกว่าคิดแต่อาจจะยังไม่ได้มีในเรื่องของการเดินทาง หรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยเอกสารวีซ่าอยู่ก็ได้ด้วย สองไม้เท้าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดงานออนไลน์นะคะ เรียนรู้สิ่งต่างๆ หาความรู้หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ก็เรียกว่าโดดเด่นนะคะการงานมั่นคงดีมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ เพราะหนึ่งไม้เท้าก็เรียกว่าบางคนอาจหนึ่งไม้เท้าสองไม้เท้าอาจจะกำลังมองหาช่องทางลู่ทางในการขยับขยายนะคะ ในเรื่องของงานหรือว่าธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ ใครที่ตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานค่ะ การเงินยิ่งขยันนะคะ ยิ่งมีรายได้ที่ดี ยิ่งมีการเงินที่ดี หรือบางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางลู่ทางในการหาเงินเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมนั่นเองนะคะ โชคลาภเนี่ยนะคะเรียกว่าส่วนใหญ่จะมีโชคจากงาน เสียเหงื่อแล้วยิ่งได้เงินมากค่ะ ความรักนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้เป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่าดูแลกัน support ให้กำลังใจกันนะคะ ปรึกษาพูดคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วย แต่บางคู่เนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ แต่หมอฟ้าก็มองว่ารักของคุณไม่ได้เงียบไม่ได้เหงานะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณค่อนข้างจะโฟกัสไปในเรื่องของงานมากกว่าถามว่ามีคนคุยไหมมีคนคุยแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจน สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยนะคะ ช่วงหลังนะคะ บางคนเกิดจากการนั่งนานก้มหน้านานๆ หรือว่ายืนนานๆนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ เธอเองก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีกับเธอแล้วทำไม เธอไม่เลิกมันล่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขหนึ่งและเลขสองค่ะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะ คนวันอังคารไพ่ The Star นะคะ ความฝันความหวังสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย The Star เนี่ยเป็นไพ่ของการหยุดพักนะคะ การหยุดนิ่งบางคนพักลาพักร้อนนะคะ บางคนหยุดพักผ่อนนะคะ อาจจะพาตัวเองไปนั่งชิลๆไปชาร์จแบตนะคะ เพื่อที่จะเติมพลังงานดีๆให้กับตัวเองสามถ้วยนะคะสามถ้วยบางบางคนอาจจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนนะคะ เครือญาตินะคะนะหรือสามถ้วย The Star อาจจะมีเรื่องของการประชุมนะคะ งานอบรมงานสัมมนานอกสถานที่ก็ได้ วันนี้ก็เรียกว่าจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ใครที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ก็เรียกว่าออเดอร์เยอะออเดอร์แน่นลูกค้าเต็มร้านกันเลยทีเดียว เรียกว่าทำงานกันไม่หวัดไม่ไหวนะคะสิบไม้เท้าเนี่ยงานเยอะงานยุ่งนะคะ แต่ก็เรียกว่าค่อนข้างจะชิลๆนะสำหรับคนวันอังคาร เพราะด้วยอิทธิพลของ The Star นั่นเองนะคะ คุณมีทีมงานที่ดีมีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยบางครั้งค่อนข้างจะกดดันตัวเอง พยายามที่จะเคลียร์หรือว่าจัดการงานสิ่งต่างๆนะคะ ให้เสร็จให้สำเร็จนะคะ ลุล่วงไปได้นั่นเอง ซึ่งบางอย่างสิบไม้เท้าเนี่ยมันก็อาจจะหนักเกินกำลัง เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารการเงินอาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะ หรือบางคนอยากจะขุดสระหน้าบ้านนะอยากจะทำบ่อเลี้ยงปลานะคะ อยากจะทำสระบัวอ่างบัวนะคะ ก็เรียกว่าการเงินก็หมดไปกับเขาเรียกว่าตามอารมณ์ตามความรู้สึกนะคะตามสิ่งที่ตัวเองอยากได้นั่นเองนะคะ แล้วสามถ้วยเนี่ยภาษีสังคมเยอะนะคะ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ กับเพื่อนฝูงกับครอบครัวนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าการเงินไม่ได้ไม่ได้ติดขัดนะ ถ้าวันนี้หมอฟ้ามองว่าการเงินของคุณยังคล่องคุณยังหมุนได้นะคะ แต่คุณอาจจะเครียดในเรื่องของคำว่าภาระเท่านั้นเองนะคะ ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆที่อาจจะกำลังมีเข้ามา หรือถ้าโชคลาภตัวเลขจากความฝันจะให้โชคค่ะ ความรักนะคะ หมอฟ้ามองว่าแฮปปี้นะสามถ้วยมีความสุขเป็นรักที่ดีมีความเข้าอกเข้าใจกันอาจจะมีแผนมีแผนนะคะ ที่จะเอ้ยวันหยุดไปพักผ่อนพาครอบครัวไปท่องเที่ยวนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย The Star เขาเรียกว่าโสดแบบสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะคะ โสดแบบไม่เหงานะคะ สุขภาพวันนี้ใครที่แบกยกหามของหนักอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะ ปวดหลังปวดกระดูกนะคะ ปวดเมื่อยช่วงเอวช่วงสะโพกนะคะ หรืออาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบ ถ้าใครที่ไม่ได้แบกยกหามของหนักนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นตะคริวนะคะ มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อเข่าด้วยนะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ รักแท้มีอยู่จริงและกำลังมุ่งหน้ามาหาเธอแล้วล่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขสาม และเลขศูนย์ค่ะ วันนี้คนวันอังคารนะคะ บ้านนะคะทำความสะอาดให้ดีเลยนะ ให้ดูโล่งดูโปร่งนะคะ ยิ่งช่วงหน้าบ้านด้วย รวมถึงถ้าโต๊ะทำงานเนี่ยเคลียร์จัดการนะคะ อ่า เรียกว่าจัดนะคะ โต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบนะคะ มันก็จะช่วยเสริมนะคะ เสริมโหงวเฮ้งนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธ Chariot นะคะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะ ในเรื่องของการงาน การเดินทางนะคะ การเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆ สิบไม้ถะสิบดาบด้วยนะ บางคนนี่อาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายที่ทำงาน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีความรับผิดชอบที่มากขึ้นกว่าเดิม บางคนเลื่อนตำแหน่งเพื่อที่จะปรับฐานเงินเดือนนะคะ ก็เรียกว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาส่งผลดีให้กับคนวันพุธนะ ไม่ได้ส่งผลเสียให้นะคะ แต่ในวันนี้เรียกว่างานค่อนข้างจะเยอะ งานค่อนข้างจะหนักนะคะ ความรับผิดชอบก็เรียกว่าหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นก็ได้นะ Chariot เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างประเทศ หรืออาจจะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย เดินทางไปในสถานที่ใกล้วัดใกล้ป่าช้าก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าการเดินทางเนี่ยหมอฟ้ามองว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะ แต่ว่าจะเดินทางไปไหนก็เช็คตรวจสภาพรถให้ดีด้วย เพราะว่าบางคน Chariot กับไพ่สิบดาบ รถเข้าศูนย์ รถเข้าซ่อม รถเคลียร์ประกันเคลมประกันนะคะ ก็ได้เนาะ อ่า และถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญกับสิบดาบ เขาเรียกว่าจะมีในเรื่องของคำว่าทุกขลาภนะคะ มีโชคและอาจจะมีทุกข์หรือมีทุกข์และอาจจะมีโชคนะคะ หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่ช่วงนี้นะคะ บางคนนี่การเงินอาจจะหมดไปกับการแต่งรถนะคะ บางคนชอบรถรักรถเนาะ หมดไปกับการแต่งรถ หรือหมดไปกับอุปกรณ์นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะนะ เรียกว่าส่งเสริมในเรื่องของการทำงานอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนความรักวันนี้ไม่เด่นนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็คนโสด ความรักไม่ได้โดดเด่น เพราะว่าคนวันพุธต่างก็มุ่งหน้าในเรื่องของคำว่าการสร้างฐานให้กับตัวเอง การสร้างอนาคตให้กับตัวเอง รักมันอาจจะดูเงียบดูเหงาไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้แย่นะคะ สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลัง ปวดหลัง ปวดกระดูกสันหลัง หรือบางคนเนี่ยนะคะ เรียกว่าร้าวไปหมดเลยนะ ช่วงหลังเนี่ยนะคะ มันร้าว มันปวดจนไม่รู้จะบอกว่ามันเจ็บปวดตรงไหนเลย สิบดาบนะคะ แนะนำให้ไปบริจาคโลหิตนะคะ หรือว่าทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้าวัดก็ได้ จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันพุธด้วยนะคะ หรือสิบดาบเนี่ย บางคนต้องระวังในเรื่องของพวกของแหลมของมีคมนิดนึงนะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ ละทิ้งตัวตนเดิมของเธอลงเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้แล้วค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งและเลขศูนย์ค่ะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะ คนวันพฤหัสแฮงแมนนะคะ อึดอัดทุกข์เครียดกดดันนะคะ แฮงแมนเนี่ยเรียกว่าไม่ได้สุขเต็มที่แต่ก็ไม่ได้ทุกข์เต็มร้อยนะคะ ทุกๆอย่างรอในเรื่องของคำว่าการเคลียร์การจัดการนั่นเองนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือสิ่งต่างๆ ซึ่งคนวันพฤหัสก็ค่อนข้างจะกระอักกระอ่วนใจในการที่จะปฏิเสธนะคะ เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันเลยทีเดียว แล้วพวกไพ่หกถ้วยเนี่ยนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเครือญาติคนใกล้ตัวนะคะ หรือว่าคนเก่าๆ คนเดิมๆ หรือวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะได้เจอเจอกับใครบางคนที่ห่างหายกันไปนานนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกว่าหกถ้วยจะวนเวียนอยู่กับสถานที่เดิมๆ สถานที่เก่าๆนะคะ ร้านอาหารเดิมๆนะคะ ติดต่องานกับลูกค้าคนเก่าๆ ไพ่เดอะซันนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ อย่ามัวแต่หมกมุ่นเก็บตัวเงียบนะคะ ออกไปเจอเจอผู้คน ออกไปเจอเจอสังคมนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆที่รอคอยเราอยู่ถ้าเก็บตัวอยู่เนี่ยบางปัญหามันก็อาจจะไม่ได้มีหนทางแก้ไขเข้ามา แต่ถ้าคุณออกไปภายนอกเนาะ ออกไปเจอเจอผู้คนบ้าง คุณอาจจะได้คำตอบนะคะ ในสิ่งที่คุณสงสัยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาของคุณนะคะ ได้มากขึ้น และไพ่เดอะซันเนี่ยมักจะมีคนให้การสนับสนุนคนให้การอุปถัมภ์คนให้การผลักดันด้วยนะคะ การงานหมอฟ้ามองว่าการงานของคุณเด่นนะ เรียกว่ายังมีความมั่นคงได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้ทีมงานที่ดีนะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชายังเมตตาเอ็นดู แต่ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ อาจจะรู้สึกทุกข์ๆเครียดๆอึดอัดวันนี้บางคนอาจจะไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมในการทำงานเนาะ อาจจะป่วยอาจจะไม่สบายนะคะ รู้สึกว่าจิตใจมันห่อเหี่ยวเหลือเกินนะคะ ชาร์จแบตให้กับตัวเองนะคะ อ่า เรียกว่าปลุกตัวเองเนาะ ปลุกให้ตัวเองมีไฟให้มีกำลังนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไป การเงินก็เช่นกันนะคะ ใครที่การเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือจะมีโชคเข้ามาด้วย วันนี้คนวันพฤหัสขอพรกับพระอาทิตย์ ขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะคะ สิ่งที่คุณทุกข์ สิ่งที่คุณเครียดเนี่ยนะคะ จะมีทางออกอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนความรักนะคะ หกถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่าใครที่โกรธกันทะเลาะกันไม่เข้าใจมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกัน ง้อกันบ้างนะคะ ใครที่มีปัญหากัน เขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้ความรักจะมีทิฐิต่อกันนะคะ เรียกว่าต้องให้อภัยกัน หรือถ้าเป็นคนโสดหมอฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักต่างวัยนะคะ หรืออาจจะเป็นรักครั้งเก่าวนๆเวียนๆกลับมาก็ได้ด้วย สุขภาพช่วงนี้นะคะ ไพ่แฮงแมนเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะ ปวดเมื่อยปวดหลังความดันไมเกรนอาจจะขึ้นนะคะ บางคนเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ ถ้าเธอต้องการประสบความสำเร็จเธอต้องมีวินัยในตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขหกและเลขเก้าค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะ คนวันศุกร์เด็กถือดาบนะคะภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลัง ช่วงนี้จะทำอะไรมันดูหงุดหงิด มันดูกังวล มันดูวิตกไปหมดเลยทีเดียวนะคะสามดาบนะคะ อาจจะเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับใครบางคนนะคะ หรือสามดาบเด็กถือดาบหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันการโต้คารมกัน เพราะไม่ได้ส่งผลดีให้เลย สุดท้ายแล้วนะคะ เจ็บทั้งคู่นะไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเป็นเขานะคะ บางทีมันอาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงกระทบกระทั่งกันนะคะ แต่คนวันศุกร์เด็กถือดาบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่รักพวกพ้องนะ รักเพื่อนฝูง คุณเองอาจจะไปออกหน้าออกตาช่วยเหลือใครบางคนนะคะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้มาก็เรียกว่าอาจจะอาจจะแบบทำให้คุณต้องเสียความรู้สึกนั่นเองนะคะแปดดาบเห็นไหมนะคะไพ่บอกว่าอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นให้มากนะคะ เอาเรื่องของตัวเองพอนะ ไม่อย่างนั้นสุดท้ายเราอาจจะทุกข์เพราะว่าบุคคลอื่นนะคะแปดดาบเนี่ยคิดแล้วไม่ค่อยจะปล่อยวางด้วยนะ ยิ่งคิดยิ่งเครียดยิ่งทุกข์นะคะ คิดวกไปวนมาคิดแล้วคิดอีกนะคะ บางคนนี่มันอัดอั้นตันใจจนแบบอยากจะระเบิดออกมาเลยนะ วันนี้คนวันศุกร์จะทำอะไรต้องมีสติ ต้องตั้งสตินะคะต้องใจเย็นๆนะคะ พอโมโหปุ๊บหายใจเข้าลึกๆเลยนะ คนวันศุกร์นะคะ เรียกว่ามันก็จะช่วยได้ในเรื่องของการยับยั้งอารมณ์ชั่วครู่ชั่วยามนะคะ เพราะว่าวันนี้ถ้าปะทะขึ้นมาไม่ได้ส่งผลดีให้ การงานก็เช่นกันนะคะ เรียกว่าหนักนิดเบาหน่อยบางทีมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะบางอย่างเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ แล้วพอทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีความคิดเห็นหรือว่าทัศนคติที่ค่อนข้างจะขัดกันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีใครเห็นด้วยกับเราทุกอย่างนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่คนสิบคนจะรักเราทั้งหมดสิบคนนะคะ เพียงแต่ว่าวันนี้เราก็ทำในส่วนนะคะ หน้าที่ของเราเนี่ยให้ดี หรือถ้าใครมีใครมาติงมาตินะคะ เกี่ยวข้องกับตัวเองตัวเราเนาะ ถ้าอะไรที่เราต้องปรับปรุงได้เราก็ปรับปรุงเพื่อที่จะให้ดีขึ้น แต่ถ้าอะไรที่เราฟังมาแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวฉันนะคะ ก็ให้ปล่อยแล้วก็วางลงนะคะ บางครั้งการแก้ตัวก็ไม่ใช่ว่า จะส่งผลดีให้นะคะ ให้ความจริงปรากฏดีกว่านะ เพราะคนวันศุกร์วันนี้แปดดาบสามดาบอาจจะมีในเรื่องของการถูกให้ร้ายใส่ร้ายนะคะ ถูกถูกนินทานะคะ ถูกว่ากล่าวโดยที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ก็เลยอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเรียกร้องความยุติธรรม แต่สุดท้ายนะคะ การเรียกร้องความยุติธรรมมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้มาในสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดการเงินก็เช่นกันนะคะ จะไปช่วยเหลือใคร จะให้ใครหยิบยืมคิดหน้าคิดหลังให้ดี เพราะสุดท้ายตัวเราเองอาจจะลำบาก หรือจะมีปัญหากับครอบครัวได้ เพราะลำพังตัวเองเนี่ย คนวันศุกร์วันนี้การเงินก็ค่อนข้างจะกระอักกระอ่วนเลยทีเดียวนะคะ ส่วนความรักก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน หลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันนะคะ นิ่งได้นิ่งนะคะ หลบได้หลบก่อนนะ วันนี้ปะทะแล้วไม่ได้ดีแน่นอนค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณโสดแล้วคุณน่าจะแฮปปี้มีความสุขมากกว่า หรือบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆเลยนะ อาจจะไปแอบรักแอบชอบคนที่เขาไม่ได้สนใจนั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะ เรียกว่าสุขภาพจิตสุขภาพใจนี้ค่อนข้างจะสำคัญเลยทีเดียวนะคะ สุขภาพจิตใจไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะ มันวูบวาบ มันร้อน มันอัดอั้นเหลือเกินนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจให้ดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะจงเคารพตัวเธอเองให้มากพอ เพราะเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่เลขหนึ่งเลขสามและเลขแปดค่ะ คนวันศุกร์วันนี้เช้ามาหมอฟ้าแนะนำว่า ให้คุณใส่บาตรทำบุญนะคะ กรวดน้ำให้กับตัวเอง ให้กับ เจ้ากรรมนายเวรสัมมาอาชีพทั้งหลายนะคะ ปัญหาที่มันหนักหนาสาหัสหรือสิ่งที่คุณเครียด สิ่งที่คุณจะไปผจญเผชิญไปเจอในวันนี้ มันก็จะได้ทุเลาเบาบางลงนั่นเองนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างค่ะ คนวันเสาร์ราชินีเหรียญนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะ แต่ไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยข้อเสียมันดูเหงานะคะ มันดูเหงา มันดูอ้างว้างเหลือเกิน บางคนอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ The Fool นะคะ The Fool เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปพักผ่อนไปเที่ยวนะคะ ไปทะเลไปภูเขาหรือว่าไปนั่งชิลๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองก็ได้ด้วยนะ ไพ่ The Fool เนี่ยนะคะ เรียกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีไอเดียใหม่ มีความคิดใหม่เข้ามา แต่ถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายใจเย็นๆนะ เพราะ The Fool เนี่ยมีแนวโน้มในเรื่องของการตกงานว่างงาน ถ้าเป้าหมายถ้าปลายทางไม่ชัดเจน อย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งย้ายนะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าอดทนทำไปก่อนนะคะ อยู่ที่เดิมไปก่อนนะคะ เพราะด้วยเหตุการณ์สถานการณ์สิ่งต่างๆ มันยังไม่ได้มีความมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีงานทำเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีแล้วนะคะ บางคนก็เรียกว่าไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมในการที่จะไปทำงานไม่อยากไปทำงานเลยนะ บางคนอาจจะลาหยุดลาพักร้อนนะคะ ในช่วงนี้พาตัวเองไปชิลๆนะคะ ไปชาร์จแบตนะคะ เพราะว่าลายเก้าดาบมันเครียดในเรื่องของงานที่ทำหรือหน้าที่ที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ทั้งเครียดกับคนทั้งเครียดกับงาน คือมันหงุดหงิดไปหมดน่ะนะ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้มีอารมณ์ในการทำงานนะคะ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่แบบด่วนหรือว่าพลการนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ทุกอย่างดูแย่ลงนั่นเองค่ะ ส่วนการเงินนะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์ราชินีเหรียญเนี่ย การเงินโดดเด่นนะ แต่ The Fool หาเก่งใช้เก่งนะคะ การเงินบางคนก็เรียกว่าหมดไปกับการเดินทางท่องเที่ยวหมดไปกับเสื้อผ้านะคะ สิ่งต่างๆ ยังไงก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยววันข้างหน้าอาจจะลำบากได้ โชคลาภมีไหมพอได้ค่าขนมแล้วกันนะคะ ตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆนะคะ ส่วนความรักวันนี้ก็เรียกว่าไม่ได้โดดเด่นนะ ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือว่าคนโสดนะคะ ถ้าเป็นคนโสดก็เรียกว่าสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะ วันนี้ก็เรียกว่า The Fool เนาะ ค่อนข้างจะชิลๆในเรื่องของความรักนะคะ คุยได้กับทุกคนนะคะ ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แต่ก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังหรือชัดเจนกับใคร หรือถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ ก็เรียกว่ารักกันมันอาจจะดูเหงานะ มีคู่ก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะคะ อาจจะดูเหงาเหงาไปบ้าง เรียกว่าบางคู่ก็อาจจะอยู่ห่างไกลกัน บางคู่ก็อาจจะด้วยงานด้วยหน้าที่นะคะ ของแต่ละคนนั่นเองนะคะ สุขภาพช่วงนี้เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของสายตา แสบตา ปวดตา สายตา ผ้ามัวน้ำตาไหลนะคะ หรือว่าความดันไมเกรนอาจจะขึ้นก็ได้ด้วย มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่ามีพลังงานจากเบื้องบนคุ้มครองเธออยู่ตลอดเวลาค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเก้า มีเลขศูนย์และเลขเก้าค่ะ คนวันเสาร์วันนี้นะคะ เรียกว่า ตำแหน่งห้องนอนเนาะ ปัดกวาดทำความสะอาดนะคะ เปิดห้องให้ดูโล่งดูโปร่งนะคะ มันจะทำให้เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงได้ด้วยค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ